ตอนนี้เรามาถึงวัด วัดอะไรนะ
ห้วยมงคล
อืม นี่ครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวเราพามามาเที่ยว วัดนะครับ ที่หัวหิน วัดห้วยมงคลนะครับ
แล้วคือเขาเลือกอาจารย์ไงไม่ได้เลือก
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วัดนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะ
อ๋อที่ที่เรา
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ร้อยเดียวเพราะมึงมีค่าแค่ร้อยเดียว
ต้องเอาเราต้องซื้อดอกไม้ก่อนไหม
ต้องไปซื้อตรงนี้
เนี่ย อ๋อไปไปตรงนู้นทั้งนั้นนะ อันนี้ไหว้กุมารทองเหรอ อ๋อไหว้ไข่เหรอ ไหว้ไข่เหรอ ใช่
เราต้องไปไหว้พระก่อน
เดี๋ยวเราไปลงมา อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ ตรงนู้นเหรอ ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ก็มีเนี่ย
ไม่ใช่เราก็บูชา อันนี้ ชุดละห้าสิบบาท
องค์ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ อืม ไหนนะ ซื้อยัง
อะไรอย่างนี้นะเอานะ
จะหาว่าเรา acting เหรอ
ไม่หรอกเราก็ทำเป็นแบบว่าไม่ได้
แต่ว่าเราเปลี่ยนใจ
เอาชิบหายเลย acting เยอะไปอีก
อันนี้จะเป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับสวมขึ้นไปด้านบนได้เลยครับรองเท้าสวมขึ้นไป ด้านบนได้เลยครับไม่ต้องถอดครับสวมขึ้นไปด้านบนได้เลย เดี๋ยวถอดไว้สายคนเยอะนะครับเดี๋ยวจะใส่สลับกันเพราะนั้นรองเท้าสวมขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ รองเท้าสวมขึ้นไปด้านบนได้เลยส่วนท่านถอดไว้เวลาสวมใส่ก็มองเท้าด้วยครับเดี๋ยวใส่สลับกันแล้วมากันเดี๋ยวสายมากันเยอะ นะครับใส่สลับกันแล้วหาคืนยากลำบากนะครับเพราะนั้นรองเท้าไม่ต้องถอดครับ สวมขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ ไหว้พระเสร็จเก้าโมงเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ นะครับ
องค์ใหญ่มาก
ลงบันได มาด้วยมีจุดพักผ่อน
เอออยู่ไปฝนแน่นเลย
นะครับสูดอากาศดีๆด้าน
แสดงว่าเราต้องติด รอบเลยเหรอ
ทำไมนะแปะตาทำไมนะ
สาธุ
ขอให้มีเมียสักสิบคน
เออ
พร้อมกัน
อ่ะหยิบกล้องให้หน่อย อืม โอเค ไป เราต้องเดินติดจนครบใช่ไหม
ใช่
เราต้องเคาะด้วยไหม
อะตีหน่อยตีหน่อยชื่อเสียงจะได้ก้องกังวาน
อ่า ไม่ตีจนโบกหมดแล้วเนี่ย
อ่ะตัวตี
คอน อ่า
เอ้าถือให้เขามั่งเลย
ไป